สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมชัยยันต์เจริญโชคทวี ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติโดยสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ TNN รายการของเรามีวัตถุประสงค์ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของชาติโดยใช้แนวคิดและข้อเสนอแนะของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 62 เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศและเป็นการเผยแพร่ความรู้และสาระสำคัญให้แก่ท่านผู้ชม นะครับวันนี้รายการของเรา ก็ให้กำลังใจท่านผู้ชมนะครับให้กันร่วมกันปฏิบัตินะครับมาตรการต่างๆเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดภายใต้การผ่อนคลายมาตรการของภาครัฐนะครับ แน่นอนครับวันนี้เองเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยหลักของการดำรงชีพของเราก็คือพลังงานนะครับวันนี้ในรูปแบบพลังงานเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง ต่างจากในอดีตอย่างมากมายนะครับวันนี้รายการคิดเพื่อชาติของเรานะครับก็ได้รับเกียรติจากคุณคมกฤช ตันตระวาณิชย์ท่านเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะครับซึ่งจะมาพูดคุยของเรานะครับให้ ความรู้ความเข้าใจนะครับและการเปลี่ยนแปลงของพลังงานว่าจะเกิดขึ้นเป็นยังไงนะครับขออนุญาตสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่แอร์
ครับพี่คมกฤชครับก็ท่านเองก็เป็นนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 62 เหมือนกันนะครับก็ขออนุญาตเรียกพี่เต้ยนะครับวันนี้เองเนี่ยทางรายการก็
ครับผม ครับผม
มีความยินดีนะครับแล้วก็ ดีใจนะครับที่พี่เต้ย ทั้งที่ภารกิจเยอะแยะมากมายนะครับก็มาร่วมให้ความรู้กับท่านผู้ชมนะครับอยากเรียนถามพี่เต้ยนะครับวันนี้ในรูปแบบของพลังงานทั้งหมดเนี่ยวันนี้ มันจากอดีตมาถึงปัจจุบันตรงนี้ก่อน
ครับ
นะครับว่าวันนี้เนี่ยพลังงานเนี่ยมีรูปแบบยังไงมีโปรเซสหรือขบวนการยังไงที่ทำให้เกิดพลังงานจนถึง พวกเรา
ครับ
ประชาชนได้ใช้นะครับพี่เต้ยครับ
ครับ ครับครับก่อนอื่นต้องเรียนเลยนะครับว่าพลังงานเนี่ยมันมีหลายประเภทนะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันที่ใช้กับรถยนต์
ครับ
ไฟฟ้าหรือพลังงานอื่นๆเนี่ยที่สามารถใช้ทดแทนกันได้นะครับแต่ในวันนี้นะฮะเราจะขอพูดลงรายละเอียดนิดนึงสำหรับไฟฟ้าละกันเพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยเป็นพลังงานที่ใช้ได้ง่ายที่สุดแล้วก็สะดวกนะทุกบ้านต้องมีไฟฟ้านะฮะ
ครับ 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 ประชาชนเข้าถึงแน่นอนอันนี้ครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะขอลงรายละเอียดเรื่องไฟฟ้านิดนึง
ครับ
ก่อนอื่นเนี่ยอยากให้เข้าใจระบบ การผลิตนะและการจำหน่ายไฟฟ้า
ครับ
ในปัจจุบันก่อนว่าเป็นยังไงนะฮะปัจจุบันเนี่ยเรามีโรงไฟฟ้าใหญ่ๆที่ดำเนินการโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับโรงไฟฟ้าเอกชน แล้วก็มีโรงไฟฟ้าขนาดกลางคือ SPP ที่ขายให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตและขายให้กับนิคมอุตสาหกรรม
อืม หมายถึงอันนี้เขาก็คือเอกชนด้วยใช่ไหมครับพี่เต้ยครับ
เอกชนด้วยเหมือนกันครับแล้วก็มีโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนต่างๆไม่ว่าจะเป็นพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ อ๋อที่เราไปเห็นกังหันใหญ่ๆตามต่างจังหวัดนะครับ
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับนะฮะพวกนี้ก็นับวันก็จะมีการดำเนินการเข้ามาในระบบมากขึ้นนะเนื่องจากว่าเราเนี่ยต้องการรักษาสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆโรงไฟฟ้าพวกนี้ไม่ได้มีการเผาไหม้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะช่วยในด้านสิ่งแวดล้อมในระดับหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการผลิตเนี่ยปัจจุบันเนี่ยผลิตแล้วเนี่ยก็มารวมการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยเป็นคนรับซื้อ
ครับ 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 ครับ
เข้ามารวมกันอยู่ที่ระบบของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ครับ
นะในการบริหารจัดการ ระบบไฟฟ้าเนี่ยให้มีเพียงพอสำหรับประเทศนะครับ
ครับ
ถัดจากนั้นไปปุ๊บเนี่ยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็จะส่งนะให้กับการไฟฟ้าภูมิภาคและนครหลวง
เดี๋ยวก่อนนะครับพี่เต้ยขออนุญาตเรียนถามก็คือที่เมื่อกี้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจะเป็นการผลิตพลังงานมาจากแหล่งต่างๆเนี่ยทุกอย่างมาเป็น
ครับ
center อยู่ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อยิงเข้ามาทั้งหมด
ยิงเข้ามาทั้งหมดมารวม
แล้วเดี๋ยวการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยจะ distribution หรือจะกระจายไปยังไงก็ว่าไป
เป็นคนบริหารจัดการหลัก
อ๋อครับต่อครับ
นะฮะ เสร็จแล้วฝ่ายผลิตเนี่ยก็จะส่งให้การไฟฟ้าภูมิภาคและนครหลวง
ครับ
นะจ่ายเข้าสู่ประชาชน
ครับ
นะครับระหว่างการไฟฟ้าภูมิภาคนครหลวงเนี่ยมันก็จะมีโรงไฟฟ้าขนาดเล็กๆเนี่ยบวกเข้ามาบ้างแต่มันไม่ถึงกับเป็นส่วนใหญ่
แต่ไม่ใช่ของการไฟฟ้าเองใช่ไหมครับ
นะ ไม่ใช่ของการไฟฟ้าเองเป็นโรงไฟฟ้าเอกชนที่เรียกว่า
ครับ
VSPP
อ๋อครับ
ส่งไปอันนี้ขนาดจะ ต่ำกว่า10เมกะวัตต์นะจะผลิตเข้ามาเป็นส่วนน้อยเพื่อเสริมระบบนะเข้าไปหลังจากนั้นนะก็จะจ่ายให้กับประชาชน
อืม ครับ ครับ
ประชาชนเนี่ยจะเป็นผู้ใช้ไฟฟ้า
ครับ
ผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็จะแบ่งเป็นหลากหลายประเภท 7-8 ประเภทนะฮะแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีอัตราค่าไฟซึ่งแตกต่างกัน
อ๋อแล้วแต่เป็นเชิงพาณิชย์หรือที่อยู่อาศัย
ใช่ ใช่ที่อยู่อาศัยหรือเชิงพาณิชย์นะฮะแบบที่เรารู้ๆกันอยู่นะเรทค่าไฟคราวนี้กระบวนการของเราเนี่ยการผลิตไฟฟ้าเนี่ยให้ประชาชนเอาไปใช้เนี่ยเราต้องมีความพร้อมในการจ่ายไฟฟ้าให้ตลอด
ครับ
24 ชั่วโมง
ครับ
นะไม่ว่าจะเปิดไฟช่วงไหนเนี่ยก็ต้องมีไฟใช้นะฮะ
อืม
อันนี้เราก็เลยต้องมีกำลังผลิตเนี่ยเตรียมพร้อมไว้ตลอดนะฮะแต่ว่าเรื่องการใช้ไฟฟ้าเนี่ยประชาชนใช้ไฟเนี่ยจะไม่สม่ำเสมอ นะฮะบางช่วงเนี่ยใช้ไฟเยอะบางช่วงใช้ไฟน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงใช้ไฟเยอะเนี่ยก็จะมีการเดินเครื่องเต็มกำลังผลิต เนี่ยช่วงใช้ไฟน้อยก็อาจจะการเดินเครื่องไม่เต็มกำลังผลิต
อืม หมายถึงอ๋อการผลิตใช่ไหมครับเหมือนที่การไฟฟ้าเขามีคำว่า
ใช่ ใช่
TOU Time of Use อย่างนี้หรือเปล่าฮะ
ใช่ ใช่แล้วครับใช่แล้วครับอันนี้คือกลไกที่เราบริหารจัดการไฟฟ้านะครับโดยที่ว่ากำลังผลิตเนี่ยก็จะไม่เท่ากันในแต่ละช่วงเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของประชาชนเราก็มีกลไกในการกำกับเพราะเราไม่อยากให้กำลังไฟฟ้าเนี่ยมันมีเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นอัตราไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีอยู่ในรูปแบบของ
ครับ ครับ
TOU ส่วนหนึ่งก็คือว่าช่วงไฟที่ช่วงพีคคือช่วงที่การใช้เยอะๆเนี่ยอาจจะราคาแพงกว่า
อืมครับ ใช้กันเยอะๆ อืม
ช่วงที่มีการใช้น้อยอันนี้ก็เพื่อกระตุ้นให้คนเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ไฟ
ครับ เปลี่ยนวิธีการใช้ไฟ
จากช่วงเยอะๆเนี่ยมาอยู่ในช่วงน้อยที่ถูกกว่า
อาครับ
แล้วก็ถ้าเป็นประเภทบ้านอยู่อาศัยเนี่ยก็จะมีอัตราแบบที่เรารู้กันอยู่ก็คืออัตราก้าวหน้า
ครับ
อัตราก้าวหน้าก็คือว่าเราไม่ต้องการให้คนใช้ไฟเยอะเกินไป
หมายถึงว่าขออนุญาตเรียนถามพีเตอร์นะครับบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยไม่ใช่เป็น
ก็ต้อง ครับ
TOU ไม่ใช่
ไม่ใช่ TOU
TOU คือเป็นคือคงที่
rate คงที่แต่เป็น
คืออะไรคงที่
rate ขั้นบันได
ครับ
rate ขั้นบันไดอันนี้คือบ้านอยู่อาศัยเนี่ยใช้ rate นี้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยการ
ครับ
rate เนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเราไม่ต้องการให้คนเนี่ยใช้ไฟฟ้าเยอะเพราะฉะนั้น rate ที่มัน หน่วยที่เยอะๆเนี่ยก็จะแพงกว่าหน่วยที่ใช้น้อยๆ
อ๋อเป็นกะเป็นขั้นบันไดขึ้นไปเลย
ใช่ ใช่แล้วนะฮะ หรือบ้านอยู่อาศัยเนี่ยอาจจะเลือกใช้ rate TOU ก็ได้
อ๋อมีสิทธิ์ได้ด้วยใช่ไหมครับ
มีสิทธิ์ได้เหมือนกันนะมีสิทธิ์ได้เหมือนกันครับ
ครับ ก็คือว่าเป็นช่วงที่ถ้าใช้ไฟในช่วงที่ไม่ peak เนี่ยถ้าเราใช้ rate TOU เนี่ยจะคุ้มอย่างนี้ความหมายถูกต้องไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
อะฮะ ก็ คำว่า peak ในที่นี้ผมเช่นว่าช่วงแบบกลางวันเป็น office hour เนี่ยทุกคนใช้ไฟกันเยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยหลีกเลี่ยงการใช้ไฟช่วงนี้
ใช่ครับ
หันกลับมาใช้ไฟช่วงกลางคืน
ครับ
อันนี้ก็จะถูกกว่า
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ครับ แล้วทีนี้ในกระบวนการเนี่ยของในอดีตเนี่ยมันเป็นยังไงต่อครับพี่เต้ยครับว่าผลิตแล้วเนี่ยจะด้วยพลังงานต่างๆที่เมื่อกี้พี่เต้ยได้บอกมานะครับแล้วมันมีสูตรอื่นที่ว่า
ครับ
มีการคิดยังไงอย่างเช่นว่ามีการขายไฟยังไงในอดีตยังมีมาถึงปัจจุบันไหมครับว่ามีการขายไฟให้กับการไฟฟ้าด้วยอะครับ
ครับต้องเรียนอย่างนี้ฮะก็ต้องกลับไปที่บ้านอยู่อาศัยเมื่อกี้นิดหนึ่งก็คือถ้าบ้านเลือก
ครับ
TOU ก็จะบริหารจัดการแบบที่ว่านะ
ครับ
แต่ถ้าว่าบ้านเนี่ยเป็นใช้เลือกขั้นบันไดเนี่ยก็คือก็จะเป็น rate ตลอดเท่ากันตลอดทั้งวันนะฮะคราวนี้การบริหารจัดการปุ๊บแบบที่เรียนนะในอดีตเนี่ย
อืม ครับ
บ้านเนี่ยก็จะเป็นคนซื้อไฟโดยตลอด
อ่าผู้
เป็นผู้ซื้อ
เราประชาชนผู้ซื้อ
ส่วนใหญ่ผู้ซื้อเนี่ยก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไรหรอกก็ซื้อไฟอย่างเดียวนะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะแล้ว
ครับ ครับ
อย่างเรื่องของ โซลาร์เซลล์นะที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าเนี่ย
ครับ ครับ
ราคาก็เริ่มถูกลง
อืมครับ
เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านอยู่อาศัยเนี่ย ก็สามารถที่จะเลือกนะฮะมี ใช้โซลาร์เซลล์ติดบนหลังคานะเพื่อให้ผลิตไฟฟ้าแล้วก็ ใช้ในกิจการในบ้านของตัวเองนะฮะแล้วก็ที่เหลือส่วนเหลือเนี่ยขายเข้าระบบได้นะฮะตอนนี้ครับ
อันนี้พี่เต้ยขออนุญาตนะครับอันนี้พี่เต้ยกำลังจะบอกว่าวันนี้รูปแบบของพลังงานเนี่ย จะเริ่มมีการเปลี่ยนไปแล้ว
ใช่ครับ
นะครับจากเดิมที่ประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยเป็นผู้ใช้อย่างเดียว คือเมื่อจ่ายอย่างเดียวไม่เคยจะซื้อขายอะไรกับใครก็คือเหมือนซื้ออย่างเดียวแต่นี้รูปแบบพลังงานเนี่ยที่เรากำลังคุยกันต่อไปเนี่ยก็คือว่ามันจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ นอกจากเรื่องของโซลาร์เซลล์แล้วก็ตอนนี้สามารถขายไฟกลับไปที่การไฟฟ้าได้
ใช่ครับ
แล้วยังไงต่อครับ
เนี่ยซึ่งตอนนี้เรากำลังเปิดอยู่
ครับ
นะเปิดอยู่ให้สมัครได้นะท่านก็สามารถสมัครได้นะที่การไฟฟ้าภูมิภาคนครหลวงนะที่
อ๋อครับ
บ้านที่ท่านถือไฟอยู่
อ๋ออยู่ในพื้นที่ท่านนะครับ
นะฮะ ใช่ครับแต่ว่าตัวนี้มันก็เป็นสิ่งที่ดีก็คือว่าเป็นการค่อนข้างจะเสรีนะฮะก็คือว่าท่านอยากทำก็ทำเลยแต่ต้องเป็นขนาดบ้านอยู่อาศัยนะแต่คราวนี้วิธีการทำเนี่ยก็คือ
ครับ อืม
ท่านอาจจะต้องศึกษาประชาชนต้องศึกษานิดนึงว่าเนื่องจากว่าโซล่าเนี่ยเป็นการผลิตไฟ
ครับ ครับ จากแสงอาทิตย์
ในช่วงที่มีแดดใช่
ครับ
อาจจะได้ไฟฟ้าในช่วงที่มีแดดนะฮะ
ครับ
คราวนี้ถ้าเกิดว่าบ้านอยู่อาศัยเนี่ยมีการใช้ไฟ
ครับ
ตอนที่โซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้า
อืม
นะเช่นมีอุปกรณ์ไฟฟ้ามี ตู้เย็นมีอุปกรณ์ต่างๆแอร์ที่จะใช้กลางวันหรือมี
แอร์
ผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านแล้วต้องการจะเปิดแอร์
ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยท่านก็สามารถที่จะติดโซล่าได้ก็จะช่วยประหยัดไฟกลางวัน
ครับ
ที่จะซื้อจากการไฟฟ้าก็ประหยัดได้เท่ากับหน่วยที่ซื้อจากการไฟฟ้านะครับก็ประมาณ 3-4 บาท
ครับ
นะอันนี้ท่านประหยัดได้เลยแต่ถ้าเกิดท่านไม่ใช้ไฟตอนกลางวันเนี่ยไฟมันก็จะไหลย้อนกลับไปที่การไฟฟ้าท่านก็ได้คืนเงินค่าไฟอยู่ดีแต่ว่าอัตราจะถูกกว่า
อืมครับ ครับ
ก็คือ 1.68 อันนี้ก็เป็นกลไกพลังงานหมุนเวียนที่ทำให้บ้านอยู่อาศัยเนี่ยกลับเข้ามาพิจารณาแล้วก็ต้องศึกษาแล้วว่าจะเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเอามาใช้เพื่อที่จะประหยัดพลังงานได้อย่างไร
อืม ครับ คือในแง่ของโซล่าเรียนถามพี่เต้นิดนึงนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ ประชาชนผู้ใช้ไฟเนี่ย ถ้าใช้ระบบโซล่าที่มีการขายคืนกลับไปที่การไฟฟ้าได้
ครับ
แสดงว่าประชาชนเนี่ยจะต้องลงทุนเรื่องของระบบโซล่าก่อน
ใช่ครับ
ซึ่งพี่เต้กำลังจะบอกว่าให้ไปศึกษาข้อมูลทั้งหมด
ใช่ครับ
ว่าการลงทุนเนี่ยจะคุ้มไหมเพราะว่าหลังจากที่
ใช่ครับ
ใช้โซล่าในการผลิตจากแสงอาทิตย์นะครับผลิตพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะเก็บเข้ามาที่
ครับ
storage ตัวหนึ่งที่อยู่ในแผงโซล่านี้ถูกต้องไหมครับ
ครับ ไม่ได้ครับผลิตจากโซล่าปุ๊บเนี่ยใช้เลย
ก็ใช้เลย อ๋อมันไม่มี storage เก็บ
ไม่มี storage คือ
ถ้าเกิดเราผลิตแล้วไม่ได้ใช้ การไฟฟ้าก็เห็นเรื่องนี้
ก็ ใช่ก็จะ
กิจการกับพลังงานก็ให้เอากลับไปขายซะ
ใช่ใช่
ครับ
คือต้องเรียนว่าวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ท่านไม่ต้องซื้อ storage
ครับ
ท่านผลิตแล้วก็พ่วงเข้ากับระบบ
อ๋อก็อันเนี้ยที่พี่เต้ยกำลังจะบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดประชาชนทั่วไปเนี่ยใช้ระบบโซล่าแล้วเนี่ยให้ติดต่อไปที่การไฟฟ้าด้วยเพราะว่าท่านคงไม่ได้ใช้ไฟทุกวันทุกเวลาตลอดเวลา
เลย ใช่ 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 ใช่
ท่านสามารถเอาพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตจากแสงแดดเนี่ยเอาย้อนกลับเข้าสู่ระบบ
ครับ ใช่
โดยผ่านการไฟฟ้าในพื้นที่ของท่าน
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
นอกจากโซลาร์เซลล์แล้ววันนี้พลังงานที่มันมีการเปลี่ยนแปลงครับพี่เต้ยวันนี้มัน มีการเปลี่ยนแปลงของด้านพลังงานยังไงบ้างครับ
ครับก็แบบที่เรียนนะฮะก็คือโซล่าเนี่ยมาแรกๆเลยเพราะตรงนี้เทคโนโลยีโซล่ามาแล้ว
ครับ ครับ
นะแล้วก็ทางภาครัฐเองก็สนับสนุน
ครับ
ให้ทำโดยเปิดโครงการโซล่าประชาชน
ครับ
ที่เรียนก็คือทำไปได้เลยนะฮะแต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันก็จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเพิ่มเข้ามาแบบที่เรารู้กันอยู่ตอนนี้มันก็มีเรื่องรถไฟฟ้า
ครับ อ่า
รถไฟฟ้านี่ก็ลักษณะเช่นเดียวกันก็คือมาปุ๊บเนี่ยปกติเนี่ยถ้าเราไม่ชาร์จที่ทางศูนย์การค้าหรืออะไรเราก็ชาร์จที่บ้าน
หลายยี่ห้อเลย อืม
ก็เราเป็นผู้ซื้อไฟ
ครับ
แต่ในอนาคตเนี่ยก็แบบที่เรียนอาจจะคล้ายๆโซล่าคืออนาคตเนี่ยก็จะมีรูปแบบละว่า อาจจะไฟที่เก็บในแบตเตอรี่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะ
ครับ
ขายกลับเข้าสู่ระบบได้เช่นกัน
อืม
แต่ต้องเรียนว่าอันเนี้ยตอนเนี้ย เทคโนโลยีเนี่ย มันไปแล้วแต่เรื่องของราคาเนี่ย
ยังไม่ได้
ราคารถไฟฟ้าเนี่ยต้องดูกันถ้าราคารถไฟฟ้าเนี่ยมันอยู่ในขั้นที่ท่านซื้อได้ ในราคาที่จับจ่ายได้ปุ๊บเนี่ยตัวเนี้ยมันก็จะตามมา
อ๋อนี่คือ
เหมือนลักษณะเดียวกัน
จะเป็นการเหมือนแทบไม่ต้องใช้น้ำมันแล้ววันนี้
ใช่ใช่
หันมาใช้ไฟฟ้าแล้วเดี๋ยวไปว่ากันว่าไฟฟ้าเนี่ยท่านจะผลิตจากไหน
ใช่ อะฮะใช่ครับแล้วก็การวิธีการขายกลับอย่างเงี้ยมันเป็นการช่วยระบบด้วยเพราะว่าท่านอาจจะเอาไฟตอนที่ช่วงมันถูก
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งระบบเนี่ย บอกมีเหลือเยอะแยะเลยเนี่ยเอามาเก็บเอาไว้แล้วก็ไปจ่ายในตอนที่ช่วงที่ มันคนใช้เยอะๆก็เป็นการช่วยระบบได้ในตัว
อืมครับ ครับ
ครับ
คือในแง่อย่างนี้เนี่ย พอรูปแบบของพลังงานไฟฟ้าที่ ได้ท่านเลขาว่าจะเปลี่ยนไปเนี่ยผมย้อนกลับไปนิดหนึ่งอะครับพี่เต้ยว่า
ครับ
แล้วรูปแบบพลังงานเดิมๆอะที่เคยผลิตมาเนี่ยเขาจะต้อง move เปลี่ยนไปตามเทคโนโลยีไงยกตัวอย่างเช่นผลิตไฟฟ้าจากพลังงานถ่านหิน
ครับ
หรือผลิตไฟฟ้าทุกวันนี้ของการไฟฟ้า
ครับ
จากกระแสน้ำหรืออะไรก็ต่างๆนานาเนี่ยวันนี้เนี่ยถ้าเกิดพลังงานเนี่ยรูปแบบพลังงานที่มันเปลี่ยนไปโดยใช้ธรรมชาติเยอะสิ่งที่น่าเป็นห่วงคืออะไรที่มันไม่ใช่ใช้จากมาจากธรรมชาติตัวอย่างอย่างถ่านหิน
ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวนี้รูปแบบเขาจะเปลี่ยนไปยังไงอะครับ
ครับจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในระบบปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีการควบคุมระบบไฟฟ้าเนี่ยอาจจะยังไม่ก้าวหน้าถึงระดับที่บริหารจัดการได้100%นะฮะเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยการใช้พลังงานหมุนเวียนซึ่งมีแสงอาทิตย์มีลม
ครับ มีน้ำ
มันมาเป็นระยะระยะมันไม่ได้มาแบบต่อเนื่อง
อา ครับ
เราต้องยังใช้วิธีการเอาไปผสม
อ๋อหมายถึง combine ไปด้วยกันผสมอืม
รวมใช่ฮะเพื่อทำให้ระบบโดยรวมเนี่ยเกิดความมั่นคง
ครับ
นะแต่ในอนาคตเนี่ยอนาคตอันใกล้เนี่ยก็มีเทคโนโลยีต่างๆที่พัฒนาเข้ามาในเรื่องของคอมพิวเตอร์ระบบ AI
ครับ
ระบบควบคุมต่างๆรวมทั้งระบบ Energy Storage นะ
ครับ
ซึ่งจะมาช่วยนะปรับ ความเสถียรภาพของพลังงานโดยรวม
อืม
อนาคตปุ๊บเนี่ย พลังงานหมุนเวียนเนี่ยก็จะสามารถที่จะเข้ามาได้มากขึ้นมากขึ้นตามลำดับเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยเขาก็มองกันว่าพลังงาน
ครับ
จากฟอสซิลที่ใช้กันอยู่ทั่วๆไปเนี่ย
ครับ
อาจจะลดปริมาณลงปริมาณลงจนถึงอาจจะ
ครับ
ถึงราวๆ50%แต่อันนั้นต้องมาพร้อมกับเทคโนโลยีต่างๆที่สามารถควบคุมกำกับให้เกิดเสถียรภาพได้อันนี้คือเรามองว่าเป็นการเตรียมไว้ในอนาคตนะฮะว่าประชาชนเนี่ยอาจจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการผลิตและใช้พลังงานมากขึ้น
อืม ครับ คือหมายถึงตอนเนี้ยมันเป็นเหมือนเส้นทางที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนเส้นทางกำลังจะเคลื่อน
ใช่ ช่วงเปลี่ยน
ช่วงเปลี่ยนถ่ายนะครับตอนนี้ก็ทางพี่เต้ยก็กำลังจะบอกว่าวันเนี้ยจาก
ใช่ ช่วงเปลี่ยนถ่าย
แหล่งที่มาพลังงานในอดีตใช้ยังไงบ้าง
ครับ ครับ
วันนี้ก็เริ่มค่อยๆขยับไปขยับยังคู่กันอยู่
ใช่ยังคู่กันอยู่
อนาคตอาจจะเหลือเดี่ยวเลยก็ได้
อะฮะอะฮะ
อันนี้ยังไม่รู้ถึงเรื่องของเทคโนโลยีที่จะ control ยังไง
อะฮะใช่ครับ เหลือเดี่ยวหรือเหลือครึ่งๆนะแต่ว่าอยู่ที่เทคโนโลยีในการ
ครับ
control การกำกับแล้วก็การเข้ามาของประชาชนในการร่วมผลิตและร่วมใช้ไฟ
อ่า ก็คือวันนี้ภาครัฐก็เริ่มเปิดละอยากให้มีส่วนร่วม
ครับ ครับ
นะครับว่าไม่ได้อิงซื้ออย่างเดียว
ครับ
ท่านทุกท่านอาจจะซื้อด้วยขายได้ด้วยนะครับที่ผมย้อนออกไปอีกนิดหนึ่งครับ
ครับ ครับ
วันนี้พลังงานที่เกิดจากขยะครับเพราะว่าวันนี้เข้าใจว่าวันนี้หลาย
ครับ
ๆ พื้นที่เนี่ยที่มันมีขยะล้น
ครับ
และผมเคยเห็นในงาน research งานวิจัยต่างๆเนี่ยก็มีการจัดพัฒนาและจะเอาขยะมาผลิตพลังงานไฟฟ้าและขายกลับไปหรืออะไรในพื้นที่ภูเก็ตมั้ง
ครับ ครับ ครับ
ถ้าผมเคยจำไม่ผิด
ครับ
ทีนี้ในแง่ตรงนี้ความคิดของท่านเลขามีความคิดยังไงบ้างครับ
ครับ ต้องเรียนอย่างนี้นะฮะว่าแบบที่ผมได้กล่าวเกริ่นตั้งแต่แรกนะก็คือพลังงานไฟฟ้าหลักเนี่ยของประเทศเนี่ยมันก็มาจากโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่
ครับ
IPP นะฮะโรงไฟฟ้ากฟผ.
ครับ ครับ
เนี่ยโรงขยะเนี่ยโรงเล็กๆพวกนี้โรงขยะเนี่ยเรามองเป็นไฟฟ้าเนี่ยเป็น
ครับ
by-product
บายผลอ๋อ
จากการกำจัดขยะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะให้ความสำคัญกับโรงไฟฟ้าพวกนี้ก่อนก็คือถ้าท่านมีแหล่งขยะมีอะไรต่างๆแล้วก็สามารถผลิตเข้ามาได้เนี่ยตามระบบพรบรักษาความสะอาด
ครับ
ที่ต้องผ่านการ คัดกรองจับกลุ่ม
อ๋อมันมีกฎหมายตัวอื่นมาเกี่ยวข้องด้วย
จากโดย กฎหมายตัวอื่นเนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะนำเข้ามาจากกระบวนการต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำเข้ามาเชื่อมต่อเข้ากับระบบไฟฟ้านะครับแต่ต้องเรียนนะว่าพวกนี้คือเรามองเรื่องการกำจัดขยะเป็นหลัก
อ๋อ
ไฟฟ้าเนี่ยเป็นผลพลอยได้
อืมครับ
การใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็คือเป็นการเผาขยะทิ้งแล้วมีความร้อนเหลือเข้ามาผลิตไฟฟ้า
ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนที่ว่าเรารับซื้อเข้ามาในระบบเพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับ
อ๋อก็คือเข้าใจแล้วครับก็คือวันนี้จริงๆเนี่ย การที่ผลิตพลังงานไฟฟ้าจากขยะเนี่ยในที่นี้คือ พื้นที่ท้องถิ่นนั้นน่ะต้องการกำจัดขยะ
ใช่ ใช่
นอกจากฝังกลบแล้วเนี่ยท่านสามารถนำขยะเนี่ยเป็น
ใช่
by product ก็คือเอาไปผลิตให้เกิดประโยชน์บางอย่างได้แล้วก็ถึงจะเอามาขาย
ใช่ ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
แต่เข้าใจว่ามันคงมีหลายกระบวนการนะครับ
ใช่ครับ
ท่าน พี่เต้ยครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยป่านนี้มันคงผลิตไปทั่วประเทศแล้ว
ครับ
ผมเข้าใจว่าอนาคตข้างหน้ามันคงต้องมีข้อจำกัดและจะทลายข้อจำกัดยังไงเดี๋ยวก็ไปว่ากัน
ครับใช่ครับ
ทีนี้พอในแง่อย่างนี้นะครับ รูปแบบที่พลังงานมันมีการเปลี่ยนไปฮะวันนี้พวกเราในภาคประชาชนนะครับวันนี้จะต้องเรียนรู้ยังไงจะต้อง สร้างความเข้าใจหรือต้องเตรียมพร้อมยังไงก่อนที่กำลังจะก้าวกลับไปสู่การเปลี่ยนแปลงซึ่งเมื่อกี้พี่เต้ได้พูดไปแล้วนะครับว่ามีการผลิตในระบบเก่าอยู่วันนี้เทคโนโลยีเริ่มกำลังจะเคลื่อนตอนนี้เราอยู่ตรงกลางเนี่ย
ครับ
ช่วงกำลังเปลี่ยนถ่ายเทคโนโลยีฉะนั้นเราใช้พลังงานเกิดจาก2ส่วนคือส่วนเก่ากับส่วนใหม่มาคอมไบผสมกัน
ครับ ครับ
ทีนี้ในแง่ของประชาชนพวกเราอะครับผู้ใช้ไฟเนี่ยวันนี้จะต้องเตรียมตัวอย่างไรอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ครับต้องเรียนนะฮะว่าประชาชนเองเนี่ยจากที่เป็นผู้ซื้อไฟอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
ตอนนี้อาจจะมีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมนะเป็นผู้ผลิตด้วยนะหรือในภาษาเทคนิคที่เขาเรียกว่า
ครับ
prosumer นะครับคราวนี้ประชาชนเองเนี่ยอาจจะต้องดูทำความเข้าใจนิดนึงกับระบบพลังงานนะว่ามันผลิตมันขายต่างๆเนี่ยยังไงแล้วเราจะเข้ามามีส่วนร่วมยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อ
ครับ ครับ
ร่วมแล้วเนี่ยจะทำให้ท่านเนี่ยประหยัดการใช้พลังงาน
ครับ
มากขึ้นนะฮะแล้วก็มองไปถึงว่าเมื่อกี้ได้เรียนแล้วมีโซล่าก็มีรถ EV เข้ามาแล้ว
ครับ
ในอนาคตถ้าเกิดระบบคอมพิวเตอร์ระบบ control เนี่ยพัฒนาไปก้าวไกลมากขึ้นเนี่ยก็จะมีระบบที่เขาเรียกว่า smart grid
เป็นยังไงอะครับ smart grid
smart grid เข้ามาก็อาจจะพอ smart grid เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราอาจจะทำให้ เกิดการซื้อขายกันระหว่างกันเองในกลุ่มเล็กๆ
อ๋อ หมายถึงก่อนที่พี่เต้จะพูดต่อขออนุญาต
ครับ
ถามนิดนึงนะครับก็คือ จากเดิมเมื่อกี้ที่เราคุยกันเนี่ยเราเหลือเนี่ยเราขายการไฟฟ้า
ขายการไฟฟ้า
แต่วันนี้ผมไม่ขายแล้ว
อ่า
ผมขายข้างบ้านผมอาจจะอยู่กับติดกับบ้านพี่เต้ยผมขายพี่เต้ยก็ได้พี่เต้ยขายผมก็ได้
อ่า ใช่ ใช่ฮะ อ่า
ครับ
อันนี้คือเทคโนโลยีในอนาคต
นี่เรียกว่า smart grid
ใช่ smart grid
อ๋อนี่ คือ new technology ใหม่นะครับ
smart grid ก็คือขาย peer to peer ก็มีระบบเนี่ยกำกับนะเป็นอาจจะเป็นกำกับดูในภาพรวมระหว่างรายต่อรายแล้วก็ระหว่างการไฟฟ้าด้วยเป็นวงเป็นวงเป็นวงออกไป
อ๋อก็ยังมีคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานแต่คอยกำกับตรงนี้ด้วยแล้วยังไงต่อครับอยาก
อ่า อ่า ซึ่งตอนนี้เรากำลังศึกษาดูว่าระบบเนี้ยทำได้
ครับ
แค่ไหนมีความคุ้มมีความอะไรยังไงเพราะนั้นก็เลยอยากเรียนให้ประชาชนเนี่ยอยากให้ตามเทคโนโลยีให้อย่างใกล้ชิดนะเพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วมันก็จะส่งผลกระทบนะฮะต่อท่านในการที่จะ
ครับ ครับ
ทำซื้อพลังงานหรือบริหารพลังงานยังไงในบ้านเนี่ยให้เกิดการประหยัดแล้วก็ถูกที่สุดโดยการมีส่วนร่วมด้วยครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่าวันนี้ประชาชนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ซื้ออย่างเดียวละ
ใช่
ควรจะเป็นผู้ขายด้วย
ใช่ครับ
แล้วเป็นการสร้างรายได้ด้วยอะไรด้วยที่ผมขออนุญาตถามต่อไปนิดนึงนะพี่เต้ยว่า
ครับ ครับ
วันนี้ในความคิดของพี่เต้ยเองรูปแบบพลังงานที่มันมีการเปลี่ยนไปเนี่ย วันนี้การเปลี่ยนแปลงไปยังไงเนี่ยในอนาคตเนี่ยในความคิดของพี่เต้ยนะครับว่า ความเป็นไปได้ยังไงบ้างครับว่าจริงๆเนี่ยอยากจะให้ชี้เป็นแนวทางเลยว่าวันนี้ต่อไปเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ไหมอะไรไหมยกเลิกอันนี้ไหมเอาแค่ในความคิดของพี่เต้ยนะครับครับ
ครับผมก็แบบที่เรียนนะฮะก็คือว่าพลังงานที่เราใช้เป็นพลังงานฟอสซิลเนี่ย
ครับ
แน่นอนจะค่อนข้างจะลดลง
คำว่าฟอสซิลนี่คืออะไรต้นนะครับพี่เต้ย
จาก ก็พวกน้ำมันถ่านหินหรือแก๊สเนี่ยอันนี้จะลดลงแน่ๆนะเพราะว่าการผลิตพลังงานพวกนี้
อ๋อครับครับ
จะมีผลกระทบ
ครับ
ต่อสภาวะแวดล้อม
ครับอ๋อ
พวกนี้จะลดลงไปแล้วก็พลังงานหมุนเวียนต่างๆเนี่ยจะได้รับการส่งเสริมให้เข้ามามากขึ้น
ครับ หมุนเวียนในที่นี้ก็คือมาจากธรรมชาติ
แสงอาทิตย์
ครับ
ลมแล้วก็พวกที่เป็น
ลม
by-product จากการกำจัดของเสีย
อ๋อครับที่ว่า
เช่นขยะชีวมวล
ครับ
พวกนี้จะถูก ได้รับความนิยมมากขึ้น
อืม
เพราะเหตุผลเนี่ยก็เพราะว่าช่วยทางด้านสิ่งแวดล้อม
ด้วยนะ
ถ้าเทคโนโลยีเนี่ยมาพร้อมมาอะไรพร้อมเนี่ยก็จะเข้ามาเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ครับ
แล้วก็ในขณะนั้นที่ประชาชนเป็นผู้ใช้ไฟ
ครับ
และอยู่ในจุดที่มีการใช้ไฟนะระบบการผลิตในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
โซล่านะฮะไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยจะมีการบริหารจัดการมากขึ้นนะครับทำให้เป็นเสถียรภาพต่อระบบฉะนั้นประชาชนเองเนี่ยก็ควรจะต้องดูศึกษาไว้อย่างใกล้ชิดยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะถ้าจะเทียบเนี่ยก็เหมือนกับมือถือ
อืม ครับ
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยจากโทรศัพท์บ้านเนี่ยเราต้องเป็นฝ่ายซื้อฝ่ายเดียวและในราคาที่แพง
ครับ ครับ
พอเริ่มมีมือถือมีอะไรเข้ามาปุ๊บเนี่ยโทรศัพท์บ้านก็ได้รับความนิยมน้อยลงเพราะมือถือเนี่ยถูกกว่าใช้อะไรได้เยอะกว่าตอนนี้มือถือเองเนี่ยก็มีโปรโมชั่นมีอะไรต่างๆที่แตกต่างกันอันนี้ผู้ใช้เองก็คือเป็นคนใช้มือถืออาจจะต้อง
น้อยลง ถูกกว่า มีสิทธิ์เลือก
มีสิทธิ์เลือกแล้วต้องดูนิดนึงว่าอันนี้ให้โปรโมชั่นอะไรอันนี้ให้อะไร
มีสิทธิ์เลือกแล้ว เหมือนไม่ได้โดนบังคับเหมือนสมัยก่อนนะครับ
ใช่ไม่ถูกบังคับพลังงานเนี่ยผมว่ามันจะไปในลักษณะเดียวกันคือ
ครับ
ช้อยของผู้ใช้ไฟเนี่ยจะมีมากขึ้นนะ
นะ
ถ้าเราเลือกดีเลือกถูก
ครับ
นะแล้วก็ตรงกับพฤติกรรมการใช้ของเราเนี่ยก็จะช่วยให้ประหยัดนะแล้วก็ถูกต้องตามพฤติกรรมแบบที่เรียนเนี่ยจะคล้ายๆมือถือมากเข้าไปทุกทีครับ
อืม อืมก็อันนี้ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เองเนี่ยท่านเลขานะครับ สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานก็ได้มาบอกพวกเรานะครับวันนี้จากที่พวกเราเนี่ยเป็นใช้พลังงานเป็นผู้ซื้ออย่างเดียวต่อไปนี้เนี่ยมันไม่ใช่แล้วซึ่งพวกเราเป็นผู้ขายซึ่งหลายท่านก็อาจจะทราบว่าวันนี้มีการขาย ถ้าสามารถผลิตจากโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์มาขายการไฟฟ้าแต่อนาคตข้างหน้าคือ smart grid
ครับ
นะครับก็คือขายกันเองได้นะครับนี่ครับก็เป็นความรู้ซึ่งพวกเราต้องเตรียมพร้อมนะครับการจะรับเทคโนโลยีแล้วก็ต้องศึกษาความเข้าใจ
ครับ ครับ
นี่ท้ายสุดของรายการครับ พี่เต้ยอยากฝากอะไรกับท่านผู้ชมไหมครับ
ครับก็จริงๆแล้วนะครับก็คือประชาชนเป็นผู้ใช้ไฟนะฮะก็แบบที่เรียนว่าอนาคตอันใกล้จะเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยมีโอกาสเนี่ยที่จะ ประหยัดพลังงานใช้พลังงานให้คุ้มค่าที่สุดนะครับก็อาจจะต้องวางแผนการใช้เนี่ยให้เหมาะสมเหมือนกับที่เรียนเหมือนกับมือถือ
ครับ
ท่านจะมีโอกาสมีทางเลือกมากขึ้นในอนาคตก็อยากจะให้ศึกษาเทคโนโลยีต่างๆในด้านพลังงานศึกษาวิธีการคิดอัตราค่าพลังงานแล้วก็ออกแบบนะครับหรือเข้ามามีส่วนร่วมในการใช้พลังงานอย่างเหมาะสมนะเพื่อที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดนะฮะต่อทั้งตัวเองและก็ต่อทั้งภาพรวมของประเทศด้วยครับ
ครับก็นี่แหละครับก็วันนี้เองนะครับพวกเราเองก็ได้รับความรู้ละต่อไปนี้พวกเราต้องสร้างความเข้าใจในการใช้พลังงานเพื่อ ความได้เปรียบหรือความใช้เป็นประโยชน์ที่สุดกับพวกเรานะครับ วันนี้ทางรายการคิดเพื่อชาตินะครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณคมกฤช ตันตระวาณิชท่านเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเป็นอย่างสูงครับที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการดีๆมีสาระอย่างนี้ได้เป็นประจำนะครับที่สถานีโทรทัศน์TNNนะครับวันนี้ทางรายการคิดเพื่อชาตินะครับโดยผมชัยยันต์ เจริญโชคทวีและคุณคมกฤช ตันตระวาณิชก็ขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ